เพลงทุกเพลงในโลกนี้ มีการเอื้อนด้วยกันทั้งหมด ส่วนที่มันแตกต่างกันก็คือจะมีการเอื้อนมากเอื้อนน้อยที่แตกต่างกัน เพลงบางเพลงบางสไตล์อาจจะมีการเอื้อนประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางสไตล์ก็อาจจะเยอะหน่อยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอีก แนวหนึ่งอย่างเช่นเพลงลูกทุ่งก็ต้องมีการเอื้อนอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป การเอื้อนมันส่งผลในเรื่องของอะไรในเรื่องของหนึ่งคือมันทำให้คำร้องที่เราเปล่งมาหรือว่าเสียงที่เราร้องออกมา มันดูซอฟต์ลง มันดูอ่อนหวานมากขึ้น มันดูพริ้วมากขึ้นเพราะฉะนั้น การเอื้อนมันจึงส่งผลต่อสไตล์เพลง อย่างเพลงร็อกเอื้อนน้อยหน่อยเพราะถ้าเอื้อนมากปั๊บมันจะฟังดูแล้ว ไม่มีความหนักแน่นไม่มีความแข็งแรงมากพอ เช่นเดียวกันในการร้องเพลงลูกทุ่ง ถ้าเราเอื้อนน้อย คำร้องหรือว่าเสียงที่เราเปล่งมามันก็จะฟังดูแล้วแข็งกระด้างเกินไปเพราะฉะนั้น เพลงทุกเพลงในโลกนี้ครับผม มีการเอื้อนด้วยกันทั้งหมด ไม่มีเพลงไหนไม่มีสไตล์ไหนที่ไม่เอื้อนแตกต่างกันที่ เอื้อนมากเอื้อนน้อยเท่านั้นเอง อยากรู้วิธีการเอื้อนต่างๆกดติดตามไว้นะครับผมผมจะมานำเสนอวิธีการเอื้อนและหลักของการเอื้อนในแต่ละเพลงแต่ละสไตล์ ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปครับผม